พิซซ่ดำนางเมนูเมนูอาหารสวยอาหารคัมอาหารคัมมาโอ้ยนี่มืัอนี้เฮ็ดกินจิบอเซียป้งปลาแดงสบายดีสบายดายนะสบายดีเนาะนี่มาพบกับตัวนี้ที่จากเซ้นเค้วเซนเกอนะำมันนี้ซีมา พาทุกคนมาติดตามวิถีชีวิตของซาวนาตางม,มาดูการเนาะลงไฮลงนานาปีปะนาปีเฮเ,เนาะสิาพาไปเบิ่งบรรยากาศนาเ,นเนาะเ็ือดอเนาะโอ้มาอน,นี้กับคนหลายอยู่เดี๋ยวมาอน,นี้สิโซไทยโซคารน,นาโซคารนานเทือดอเมริกันสิพาไปเบิ่งกับเจ้าดำละ Gracias. <laughs> คุณูผสาวดำนานะคุณหนึงห้าสิผ่จ้างมาห้ 50, าสิบผนวาอะห้บน ประมาณสอง,สองคนนะวันนี้นะกินเลี้ยวกินดอกเรียวมือกินหน้าขาวเดินลงยูทูบเลย คักบัดเนี่ยเมนูเมนูอาหารสวยอาหารคั่าอาหารคั่มมาโอ้ยนี่มื้อนี้เฮ็ดกินคือสิบ่แซ่บป้าปลาแดง <c oughs> <c oughs> แต่ละมื้อน,นี้นาปลาแดงก็ได้ปลกแดงไว้ก่อนเนาะปกบ่แดงาว้าอาหารสม้มอันนี้นะ ต้มดาวตัดนี่ก็เป็นดาวอาหารไม่มีตามบางห้องแล้วก็เอียงไม่ได้กินอะไรมาอนี้ออกปลาแกงปลาบานากาศยูไฮย,ยูนาพี่ดองโอ้โพี่ลึกแทะเจียงนาเจียงนาคือก็พี่ดอง ไปหมดสิ้นันสิ้นโอ้สิ้นเอ็นันนี้อาบอ่แล้วครม่กดึงอบอดึงได้แล้วเนเอพอดดึงอบอก